ตระกูลเนี่ยมีอำนาจและอิทธิพลมาก ดังนั้นเรื่องนี้จึงถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็ว คนส่วนใหญ่ที่มาจัดงานปาร์ตี้ในวิลล่าเป็นหนุ่มใหญ่และลูกสาวเจ้าสัวจากตระกูลที่ร่ำรวยและมีอำนาจ เดิมทีงานปาร์ตี้ประเภทนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักดี ส่วนมากก็จะถูกจับและคุมขังที่สถานีตำรวจสักคืนหนึ่ง อย่างไรก็ตามด้วยการแทรกแซงของเนี่ยฉิงชางเรื่องนี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างง่ายดายขนาดนั้น เนี่ยฉิงชางเป็นที่รู้จักกันดีในสังคมชั้นสูง เขาเป็นที่รู้จักในเรื่องอารมณ์ร้ายในแวดวง แต่เขาก็เป็นคนที่มีความคิดทางธุรกิจสูง นับตั้งแต่ที่เขารับช่วงต่อตระกูลเนี่ยก็อาจกล่าวได้ว่าตระกูลเนี่ยนั้นเป็นเส้นชีวิตทางเศรษฐกิจครึ่งหนึ่งของจีน นอกจากนี้หญิงชราแห่งตระกูลเนี่ยมาจากครอบครัวทหารและการเมือง ดังนั้นเธอจึงมีอำนาจมาก ตอนนี้เนี่ยฉิงชางต้องการจับกุมใครบางคนมาสอบสวน จึงแทบไม่มีใครกล้าขัดขืน ภายใต้คำสั่งของครอบครัวคุณชายและคุณหญิงผู้เย่อหยิ่งทั้งหมดให้ความร่วมมืออย่างเชื่อฟังและตอบคำถามทุกข้อที่ถูกซักถาม ในวันนั้นอู่เจินเจินพาลู่หลงชิงมาที่บ้านพักและไม่ได้หลบซ่อนมัน ดังนั้นอู่เจินเจินจึงถูกจับได้อย่างรวดเร็ว อีกด้านหนึ่งหนานหลี่เฉินก็ได้สารภาพถึงสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมาเช่นกัน ด้วยลางสังหรณ์ของกูไปก่อนหน้านี้ หนานหลี่เฉินจึงจัดการเรื่องทั้งหมดให้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วด้วยตัวเขาเอง และมันก็เป็นไปตามหลักเหตุผลอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมอู่เจินเจินถึงเกลียดลู่หลงชิงมากขนาดนั้น แต่ความจริงก็คืออู่เจินเจินต้องการจัดการกับลู่หลงชิง ลู่หลงชิงมีตระกูลเนี่ยอยู่เบื้องหลัง หากเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นเธอจะต้องเดือดร้อนแน่ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องนี้ถูกเปิดโปง จึงเป็นธรรมดาที่เธอจะใช้ยาเพื่อใส่ร้ายและส่งเขาเข้าคุก แล้วหาโอกาสฆ่าเขาในคุก นี่ง่ายดายมากเพราะการฆ่าคนในคุกเป็นเรื่องง่ายมาก และปลอดภัยมาก หนานหลี่เฉินไม่อยากตายไม่เพียงแต่เพราะพ่อเข้าโรงพยาบาลเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะเขาไม่อยากตายด้วย เขาอยู่ในแวดวงนี้มานานมากแล้วและเขาไม่ใช่คนโง่เขามีแผนสำรองเมื่อทำข้อตกลงกับอู่เจินเจิน เขาเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้เบื้องหลัง ตอนนี้ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เพื่อลดความผิดของตัวเอง เขาเปิดเผยทุกอย่างและหลักฐานทั้งหมด เมื่อเนี่ยฉิงชางอ่านคำสารภาพของเขา ความตึงเครียดในร่างกายก็ลดลงถึงจุดต่ำสุด การข่มขืนยาเสพติดและการข่มขืนนี้คือสิ่งที่อู่เจินเจินต้องการทำกับลู่หลงชิง เขาไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะเป็นอย่างไรหลังจากแผนการเหล่านี้ประสบความสำเร็จ เขาไม่อาจจินตนาการได้ว่าเด็กหนุ่มที่บริสุทธิ์และประพฤติตัวดีของเขาจะกลายเป็นคนสกปรกและโสโครกเพียงใด ผลที่ตามมาจากความโกรธของเนี่ยฉิงชางนั้นร้ายแรงมาก ในเวลาเพียง3 วันตระกูลอู่ก็ล้มละลาย เนื่องจากเป็นคู่หมั้นของอู่เจินเจิน ฟู่จือซวนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปกป้องเธอ เมื่อเขามาพบเนี่ยฉิงชาง เนี่ยฉิงชางก็โยนรายงานให้เขาอย่างเย็นชา ลองไปดูข้อมูลด้วยตัวเองสิ โฟลเดอร์นี้ไม่เพียงแต่มีข้อมูลเกี่ยวกับลู่หลงชิงเท่านั้นแต่ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการแก้แค้นของอู่เจินเจินที่ทำต่อศัตรูของเธอด้วย สีหน้าของฟู่จือซวนซีดเผือดเมื่อเขาอ่านจบ เขาไม่ได้พูดอะไรและหันหลังเดินออกไปเงียบๆ เขาไม่อาจจินตนาการได้ว่าสิ่งนี้ทั้งหมดจะถูกกระทำโดยหญิงสาวที่ทั้งอ่อนโยนและใจดีในหัวใจของเขา ฟู่จือซวนและอู่เจินเจินตัดสินใจถอนหมั้น เมื่ออู่เจินเจินได้ยินข่าวนี้ เธอก็ต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายอีกเรื่อง สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ทำไมคุณถึงถอนหมั้นกับฉัน พวกเขาทั้งหมดสมควรได้รับมันพวกเขาทั้งหมดสมควรตายจือซวน คุณรู้ดีว่าอีตัวอู่เซียงเซียงเป็นคนวางแผนร้ายใส่ฉัน จือซวนคุณยังบอกว่าคุณจะช่วยฉันคุณจะสนับสนุนฉัน ฉันอยากให้สัตว์ทุกตัวที่ทำร้ายฉันได้รับความเจ็บปวดแบบเดียวกัน ฉันอยากเอาทุกอย่างที่เป็นของฉันกลับคืนมา อัญประกาศคู่ ฟู่จือซวนมองดูท่าทางบ้าคลั่งของเธอแล้วหัวใจของเขาก็เจ็บปวด เขารู้ว่าเด็กสาวคนนี้มีช่วงเวลาที่ยากลำบากและอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่บ้าน เขายังรู้ด้วยว่าอู่เจินเจินใช้หลายวิธีในการจัดการกับลูกนอกสมรสในครอบครัว เขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้ เขารู้สึกสงสารหญิงสาวที่ต้องทนทุกข์ทรมานมากมายขนาดนี้ ทุกคนรอบข้างเธอต่างจับจ้องเธอด้วยความโลภ เขาบอกว่าจะปกป้องเธอ เธอก็ควรใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เขาเข้าใจว่าทำไมเธอถึงอยากคบหาสมาคมกับคนอื่น แต่เจินเจินฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยากจัดการกับน้องสาวของคุณและคนที่จับตามองคุณอย่างโลภมาก แต่แล้วลู่หลงชิงล่ะ แล้วคนอื่นๆล่ะ พวกเขาก็สมควรได้รับมัน อู่เจินเจินไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตก่อนหน้านี้ของเธอได้ เธอทำได้แค่กรีดร้องและตะโกน คุณแน่ใจเหรอ เจินเจินลองคิดดูดีๆ ฟู่จือซวนถอนหายใจ มีคนในรายชื่อที่สมควรได้รับจริงๆ แต่ก็มีบางคนไม่สมควรได้รับเช่นกัน อู่เจินเจินกำลังถูกความแค้นเข้าสิง การแต่งงานสิ้นสุดลงและฟู่จือซวนจากไป นี่เป็นผลกระทบต่ออู่เจินเจินมากกว่า การล้มละลายของตระกูลอู่ภาพชีวิตในอดีตของเธอและชีวิตปัจจุบันเชื่อมโยงกันและทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมาน การล้มละลายของตระกูลอู่ไม่ใช่จุดจบเดียวของเธอ เธอใช้วิธีการผิดกฎหมายมากเกินไปในการแก้แค้น ยาเสพติดการลักพาตัวการข่มขืนและแม้แต่การฆาตกรรมล้วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนหลายคน รัฐบาลไม่มีกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการยิงเป้าอีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ชีวิตในคุกของเธอไม่ง่ายเลยทุกคืนเธอจะถูกนักโทษหญิงในห้องขังทุบตี ไม่มีผิวหนังแม้แต่นิ้วเดียวบนร่างกายของเธอที่ไม่ช้ำเลย หัวหน้านักโทษหญิงในห้องขังของเธอคือหนึ่งในคนที่เธอแก้แค้น ดังนั้นชีวิตของเธอในคุกจึงยากลำบากยิ่งขึ้น เธอเกือบจะถึงจุดแตกหักหลังจากอยู่ในคุกได้เพียงไม่กี่วัน แม้ว่าในชีวิตก่อนหน้านี้เธอจะรู้สึกสิ้นหวังและไร้ทางออก แต่เธอก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานมากขนาดนอ ไม่ต้องพูดถึงชีวิตที่ยาวนานในคุกเลย เธอคิดถึงตัวเองที่สวยหรูและมีอนาคตสดใสเมื่อครั้งเพิ่งกลับเกิดใหม่ จากนั้นเธอจึงมองไปที่เสื้อผ้านักโทษที่น่าเกลียดและสกปรกบนร่างกายของเธอ เธอเจ็บปวดมากเธอไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าถึงทำให้เธอเป็นแบบนี้หลังจากที่ให้โอกาสเธออีกครั้ง กู่ไปยิ้มจางๆเมื่อได้ยินเรื่องของเธอการเกิดใหม่เป็นของขวัญจากพระเจ้า แต่ไม่ว่าเธอจะทำผิดซ้ำอีกในอนาคต จะลงนรกหรือสวรรค์ที่สดใสก็ขึ้นอยู่กับตัวเธอเท่านั้น มีคำกล่าวหนึ่งกล่าวไว้ว่า เมื่อพระเจ้าสร้างฝนมนุษย์ก็ก่อเคราะห์ร้าย เนื่องจากหนานหลี่เฉินเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เขาจึงไม่สามารถหลบหนีได้อย่างแน่นอน จากการกระทำอันโกรธแค้นของเนี่ยฉิงชางเขายังถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตอีกด้วย เมื่อได้ยินข่าวกู่ไปก็ไปที่สถานีตำรวจ ในห้องเยี่ยมเขาเห็นหนานหลี่เฉินผ่านกระจกผ่านไปเพียงไม่กี่วันเจ้าชายในฝันของเขาก็เริ่มสูญเสียความสดใสและอิดโรย ฉันเสียใจ หนานหลี่เฉินมองดูกู่ไปด้วยความรู้สึกผิด กู่ไปไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงแต่จ้องมองเขาด้วยสายตาที่เงียบงัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าอย่างอธิบายไม่ถูก ซึ่งทำให้หนานหลี่เฉินรู้สึกผิดมากขึ้นไปอีก คุณชอบหลงชิงจริงๆหรือเปล่า หลังจากนั้นไม่นานกู่ไปก็มองมาที่เขาดวงตาของเขาเหมือนจะยิ้มแต่ก็ดูเหมือนจะร้องไห้ด้วยเมื่อเสียงอันแผ่วเบาของเขาเข้าหูของหนานหลี่เฉินก็เหมือนกับค้อนหนักๆที่กระแทกหัวใจของเขา หนานหลี่เฉินเปิดปากดูเหมือนเขาต้องการจะพูดบางอย่าง แต่เขาไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ เด็กหนุ่มจ้องมองและยิ้มอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มของเขายังคงบริสุทธิ์เช่นเคย แต่ในความบริสุทธิ์นี้กลับแฝงไปด้วยความเศร้าโศก ซึ่งรอยยิ้มนี้เขาเป็นคนมอบให้ เมื่อการเยี่ยมเยือนสิ้นสุดลงเด็กหนุ่มก็จากไป ตอนกลางคืนเขาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล เป็นเสียงอันแผ่วเบาของพ่อ ลูกชายเจอแหล่งไตแล้ว เป็นเพื่อนลูกคนดีที่คอยช่วยเหลือ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนลูกบอกว่าลูกไปทำงานไกลๆหาเงินแล้วกว่าจะกลับมาคงอีกนานเขาบอกว่าลูกขอให้ช่วยดูแลพ่อด้วยทำไมลูกถึงรีบร้อนขนาดนี้ ลูกไม่ได้บอกอะไรพ่อเลย ฮ่าฮ่าลูกชายเขาเป็นเด็กหนุ่มที่พิเศษสุดๆ ที่ลูกเคยพูดถึงใช่ไหมคนที่มีดวงตาสวยงามเวลายิ้มและขี้อายมาก ลูกพ่อรู้ทุกอย่างแล้วไม่ต้องปิดบังหรอก จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ขอแค่ลูกชอบพ่อก็ไม่ขัดข้องพ่อไม่มีเวลาเหลือมากนักพ่อแค่อยากเห็นลูกมีความสุขไม่ต้องเป็นห่วงพ่อจะหายเร็วๆนี้เมื่อถึงเวลานั้นลูกต้องกลับมาเร็วๆเพื่ออยู่กับเขา หนานหลี่เฉินถือโทรศัพท์ด้วยความมึนงงพูดอะไรไม่ออกหัวใจของเขาเจ็บปวดมากจนรู้สึกเหมือนถูกบดขยี้ความเจ็บปวดนั้นไม่อาจทนได้ หลังจากออกจากคุกกูไปก็ขับรถกลับไปที่บ้านตระกูลเนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าบิ๊กบอสเนี่ยเรียกเขา ส่วนเหตุใดบิ๊กบอสเนี่ยถึงเรียกเขามาเขาก็เดาได้คร่าวๆดังนั้นเมื่อเขากลับถึงบ้านและเห็นแฟ้มที่เนี่ยฉิงชางโยนมาให้เขาก็วางมันลงโดยไม่เปิดมันด้วยซ้ำจากนั้นเขาก็หยิบเค้กบนโต๊ะขึ้นมาและพยักหน้าในขณะที่กินมัน ใช่ผมยอมรับอย่างที่คุณเห็นผมรู้เรื่องแผนการของอู่เจินเจินนานแล้วดังนั้นผมจึงเริ่มระวังตัวมานานผมตั้งใจทำมัน ขณะที่เขากำลังพูดกู่ไปก็มองไปที่เนี่ยฉิงชางซึ่งดูไม่ค่อยดีนัก เขาหรี่ตาและยิ้มอย่างบริสุทธิ์อย่างยิ่งเอาล่ะพี่ชาย คุณเดาถูกแล้วตั้งแต่ต้นจนจบผมไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนตัวเองเลยผมเกรงว่าน้องชายตัวน้อยๆที่คุณรอคอยจะทำให้คุณผิดหวัง เขาไม่ได้แปลกใจเลยที่เนี่ยฉิงชางรู้เรื่องที่เขาทำอย่างลับๆในความเป็นจริงเขาแทบรอไม่ไหวที่จะให้เนี่ยฉิงชางได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาและไล่เขาออกจากบ้านตระกูลเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมาเขารู้สึกกลัวจริงๆเมื่อเห็นเนี่ยฉิงชางจ้องมองก้นของเขาแน่นอนว่าถ้าเขายังคงอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยต่อไปเขาคงไม่สามารถรักษาก้นของเขาไว้ได้จริงๆอย่างไรก็ตามภารกิจได้เสร็จสิ้นลงแล้วอย่างเลวร้ายที่สุดเขาอาจต้องละทิ้งการดำรงชีวิตในโลกนี้และกลับไปยังดวงดาวจากนั้นเขาจึงจะสามารถไปยังโลกหน้าได้ แม้ว่าวิญญาณของเขาจะรู้สึกสบายใจมากเมื่อเขาจูบเนี่ยฉิงชางครั้งสุดท้ายแต่เขาก็ไม่ลืมความรู้สึกที่น่ากลัวนั้นราวกับว่าคนคนนี้สามารถครอบงำทุกสิ่งและกลืนกินวิญญาณของเขาได้ โดยสัญชาตญาณเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายเนี่ยฉิงชางมองไปที่กู่ไปซึ่งยอมรับอย่างเต็มใจเขาไม่รู้ว่าอารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปกี่ครั้งแล้วในช่วงนี้ เดิมทีเขาคิดว่าน้องชายจอมก่อเรื่องและน่ารำคาญของเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาคิดว่าน้องชายกลายเป็นคนเชื่อฟังและประพฤติตัวดี ดวงตาที่แสนบริสุทธิ์และแจ่มใสช่างน่ารักเหลือเกิน ปรากฏว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไร้เดียงสาและประพฤติตัวดีมากจริงๆ ในที่สุดขณะที่เขากำลังสืบสวนอู่เจินเจิน เขาก็ได้รับเอกสารอีกฉบับเอกสารนี้ตบหน้าเขาอย่างแรงจนเขาไม่สามารถฟื้นสติขึ้นมาได้ ครั้งที่แล้วที่คลับเฮาส์เธอพยายามจะเข้าหาฉันโดยเจตนาหรือ เนี่ยฉิงชางพูดช้าช้าน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธที่เก็บกดเอาไว้ ใช่ กู่ไปพยักหน้าอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเธอก็ยังทำมันโดยตั้งใจ เธอหลอกใช้ฉันมาตลอดเลยเหรอ กู่ไปยังคงพยายามหาทางประหารชีวิตตัวเองต่อไป ใช่ผมทำมันโดยตั้งใจผมเอาชนะอู่เจินเจินไม่ได้ดังนั้นผมจึงทำได้แค่ขอร้องคุณเท่านั้น แต่คุณเคยเกลียดผมมากขนาดนั้นถ้าผมไม่แซงทำเป็นเชื่อฟังคุณคงจะไม่ช่วยผม แล้วคืนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง คืนนั้นบนทางหลวงเธอก็ทำแบบนั้นโดยตั้งใจด้วยงั้นหรือ คำพูดของชายคนนั้นแทบจะหลุดออกมาจากช่องว่างระหว่างไรฟัน กู่ไปจ้องมองท่าทางที่น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆของชายคนนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเขาไม่กล้าพยักหน้าอีกและพูดอย่างอ่อนแรง คืนนั้นคุณคือคนที่คุณจูบผมแรงมาก เขาไม่สามารถพูดประโยคนี้ให้จบได้เพราะชายตรงหน้าโน้มตัวเข้ามาหาแล้วและกดตัวเขาลง การจูบแรงแรงแบบในวันนั้นกำลังเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกอึดอัดทำให้กู่ไปเกิดความตื่นตระหนก เขาขยับลิ้นเพื่อพยายามต่อต้านลิ้นแห่งจิตวิญญาณที่กำลังสร้างความหายนะไปทั่วทุกแห่ง โดยไม่คาดคิดการกระทำนี้ทำให้ริมฝีปากของเขารู้สึกกดดันมากขึ้น ความแข็งแกร่งของเนี่ยฉิงชางทำให้เขาไม่สามารถหลุดออกไปได้ ทำได้เพียงครางออกมาอย่างเงียบๆ การต่อต้านทั้งหมดของเขาถูกยับยั้งไว้ ความรู้สึกสบายใจที่จิตวิญญาณของเขาได้รับการหล่อเลี้ยงค่อยๆเอาชนะเหตุผลกู่ไปลืมตาขึ้นเขากำลังดิ้นรนว่าจะสนุกกับมันหรือจะปฏิเสธมัน เขาเป็นเพียงคนผ่านมาในโลกนี้หากเขาพัวพันกับสิ่งต่างๆมากเกินไปเขาจะปล่อยวางไม่ได้เลยหรือ เขาควรทำเช่นนั้นไหม คนที่รู้จักกู่ไปต่างก็พูดว่าเขาไม่มีหัวใจ อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดเนี่ยฉิงชางก็บ้าคลั่ง กูไปไม่มีแรงที่จะดิ้นรน เขาเอามือจับศีรษะของเนี่ยฉิงชางและดึงเขาเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น ในที่สุดแผนการจากไปของกูไปก็ไม่ประสบผลสำเร็จ แม้ว่าเนี่ยฉิงชางจะโกรธมากเมื่อเขาเปิดเผยธาตุแท้และการประจบสอพลอของเด็กหนุ่มก็แค่หลอกใช้ เขาก็ยังไม่สามารถไล่กู่ไปออกไปหรือรู้สึกรังเกียจได้ เนื่องจากเนี่ยฉิงชางไม่ได้ริเริ่มที่จะปล่อยตัวเขาไป กู่ไปรู้ดีว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะริเริ่มจะวิ่งหนี ตระกูลเนี่ยมีอำนาจมากจนเขาไม่สามารถหนีออกไปได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตที่เหลือไปกับการหลบหนี เมื่อเผชิญหน้ากับชายผู้ทรงพลังและโกรธแค้นแบบนี้ เขาก็เลือกที่จะอยู่ข้างบนอย่างเชื่อฟังและอย่างมีเหตุผล เขาปลอบใจตัวเองว่าเนื่องจากร่างกายนี้ไม่ใช่ของเขา การอยู่บนก็ยังถือเป็นเรื่องที่ดี แน่นอนว่าถึงเขาจะพูดไว้แบบนั้น เมื่อชายคนนั้นเข้าสู่ร่างกายตัวเอง กู่ไปก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า เขาไม่เพียงแค่เข้าสู่ร่างกายเท่านั้น แต่รวมถึงเข้าสู่จิตวิญญาณของเขาด้วย ความรู้สึกหวาดกลัวที่ถูกกลืนกินเมื่อเขาจูบเนี่ยฉิงชาง ปรากฏขึ้นอีกครั้งและมันรุนแรงขึ้นอย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันเขายังรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาได้รับการหล่อเลี้ยงมากขึ้น ความรู้สึกนี้ทำให้ไม่อยากจากไป ในอีกหลายทศวรรษต่อมา เขาก็ยังคงอยู่เคียงข้างเนี่ยฉิงชาง นิสัยขี้หึงของชายคนนี้แรงมาก จากการกระทำก่อนหน้านี้ของเขาทำให้เนี่ยฉิงชางสูญเสียความไว้วางใจในตัวเขาไปแล้ว หลังจากนั้นไม่ว่าเนี่ยฉิงชางจะไปที่ไหนก็จะต้องพาเขาไปด้วยถ้าไม่ได้เจอเขาเป็นเวลา1 ชั่วโมง เนี่ยฉิงชางก็จะหงุดหงิดมาก เนี่ยฉิงชางแบบนี้ดูน่ากลัวมากในสายตาคนนอก แต่กู่ไปรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เหมือนเด็กอารมณ์ร้าย ทุกครั้งที่เขาหงุดหงิดก็แค่ต้องเริ่มจูบหรือกอดและอีกฝ่ายก็จะกลับมาเป็นปกติทันที จริงๆ แล้วโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลมาก และเขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน การอยู่เคียงข้างเนี่ยฉิงชางไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เขาสามารถกินและดื่มได้ดีในฐานะคุณชายน้อย และจิตวิญญาณของเขาก็สามารถได้รับการหล่อเลี้ยง นอกจากอารมณ์ร้ายของชายผู้นี้ที่ต้องได้รับการเกลี้ยกล่อมแล้ว ชีวิตก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เมื่อเขาถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เขามองเห็นความรักที่บ้าคลั่งและเศร้าโศกในดวงตาของเนี่ยฉิงชาง คนคนนั้นพูดที่ข้างหูของเขา เธอไม่ใช่หลงชิง ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่หลงชิง เธอเป็นใคร บอกฉันหน่อยว่าเธอเป็นใคร ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป อัญประกาศคู่ คนคนนั้นสัมผัสได้ถึงมันจริงๆ เขาประหลาดใจเล็กน้อยและยิ้มเขาไม่มีแรงที่จะตอบดังนั้น จึงทำได้เพียงหลับตาและกลับสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่มืดมิด